การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จับมือ AllRightsReserved และ Central Embassy จัดใหญ่งาน KAWS Holiday Thailand ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท้องสนามหลวง งานเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย KAWS Holiday Thailand ตุ๊กตาลมยักษ์กลางสนามหลวง เป็นงานศิลปะกลางแจ้งระดับโลกของ ไบรอัน ดอนเนลลี่หรือที่คนไทยหลายคนเรียกกันว่า
Companion
"หมี KAWS" ซึ่งเป็นการนำคาแรคเตอร์ตัวการ์ตูนดังอย่าง Mickey Mouse ในท่วงท่าเศร้าหรือครุ่นคิด มาผสมกับหัวกะโหลกแบะกระดูกไขว้ที่ดัดแปลงมาจาก The Simpsons แล้วใส่เครื่องหมาย XX ที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของ KAWS ลงบนดวงตา จนกลายเป็นคาแรคเตอร์อันโดดเด่นของโมเดล COMPANION ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลือกสนามหลวงซึ่งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์
การ
และศูนย์รวมจิตใจที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง เป็นสถานที่จัดแสดงตอกย้ำถึงความเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่งและเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมโยงขนบธรรมเนียมอันทรงคุณค่าของไทย เข้ากับความคิดสร้างสรรค์ร่วมสมัย